องคตเติบใหญ่มีอายุครบสิบปีพญาพาลีผู้เป็นพ่อก็อยากจะจัดพิธีสงสนานหรือพิธีอาบน้ำศักดิ์สิทธิ์ให้กับลูกชายเขาจึงสั่งการให้โหรหลวงหาวันดีเพื่อทำพิธีให้โหรหลวงเนี่ยนะครับจึงบอกว่าอีกสามวันก่อนรุ่งสางเป็นเวลาที่ดีที่สุดจะไม่มีเคราะห์ร้ายหรือสิ่งอัปมงคลใดๆถ้าช้ากว่านั้นก็จะเกิดเหตุต่อสู้ขึ้นในแม่น้ำแต่ก็จะผ่านพ้นไปได้และเกียรติยศขององคตก็จะเลื่องลือไปทั่วทั้งสามโลกพาลีที่ได้ยินแบบนั้นก็เร่งจัดเตรียมงานอย่างยิ่งใหญ่และรอบคอบที่สุดเพื่อรับมือกับเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกรูปแบบตอนนั้นเองล่ะครับทศกัณฐ์เจ้าแห่งกรุงลงกาที่ยังแค้นเคืองพาลีอยู่ไม่หายก็ได้ล่วงรู้ว่าองคตกำลังจะทำพิธีศักดิ์สิทธิ์ทศกัณฐ์จึงไม่รอช้ารีบเดินทางไปยังสถานที่จัดพิธีริมแม่น้ำยมนาแปลงกายเป็นปูยักษ์ลงไปซ่อนตัวอยู่ใต้แม่น้ำเพื่อรอฆ่าองคตในตอนทำพิธีแต่พอเมื่อพิธีกำลังจะเริ่มขึ้นพาลีก็ดันตาดีนะครับเหลือบไปเห็นเงาปูยักษ์อยู่ใต้น้ำซะก่อนพาลีจึงจัดการกระโดดลงไปในแม่น้ำเพื่อไปปราบปูยักษ์แน่นอนครับว่าเจ้าปูยักษ์เนี่ยไม่อาจจะสู้พาลีได้พละกำลังของเจ้าปูยักษ์ค่อยๆลดลงเรื่อยๆเมื่อสู้กับพาลีจนสุดท้ายเจ้าปูยักษ์ก็ต้องกลับคืนร่างเป็นทศกัณฐ์แล้วกระโจนตัวขึ้นมาเพื่อจะหลบหนีกลับเมืองแต่ก็ไปไม่รอดครับถูกพาลีตามมาจับตัวได้ในที่สุดพาลีเนี่ยนะครับจัดการนำตัวทศกัณฐ์ไปขังเอาไว้รอจนกว่าพิธีอาบน้ำขององคตจะสำเร็จลุล่วงแล้วจึงกลับมาดำเนินการลงโทษพญายักษ์โดยการประจานไว้หน้าท้องพระโรงนอกจากนี้นะครับพาลียังเอาเชือกไปผูกทศกัณฐ์แล้วนำเอาไปให้องคตลากเล่นไปมาเหมือนกับลากปูทำให้ทศกัณฐ์เนี่ยอับอายอย่างมากแต่ก็ยังถือว่าโชคดีครับที่พาลีเนี่ยตัดสินใจไว้ชีวิตเขา